ยังคงอยู่กับเรื่องราวของจังหวัดอุทัยธานีนะคะ จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรของจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ภายใต้งานที่มีชื่องานว่า Good Green Good Life สองพันยี่สิบ ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครนะคุณผู้ชมค่ะ จังหวัดอุทัยธานีเนี่ยเขาได้รวบรวมสินค้าดีสินค้าดังความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยไปรวบรวมที่นี่ที่ศูนย์การค้า เจ เจ มอ นะคะ เขตจตุจักรค่ะ ทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ท่านณรงค์รักร้อย ก็ได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนะคะ คุณอลงกตวรกีเป็นประธานเปิดงานอุทัยธานี Good Green Good Life สองพันยี่สิบ โดยมีอุตสาหกรรมจังหวัดอุทัยธานี คลังจังหวัดอุทัยธานี ประธานหอการค้าจังหวัดอุทัยธานี ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
งานนี้เนี่ยจัดขึ้นจนถึงวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่
ใช่ค่ะ
เก้า ที่ผ่านมานะครับยาวไปจนถึง สิบสาม กันยายนครับที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งศูนย์การค้า เจ เจ มอ เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนะครับก็เป็นการนำสินค้าผลิตภัณฑ์ สินค้าเกษตรแปรรูปสินค้าอาหารปลอดภัยสินค้าอินทรีย์สินค้าเกษตรสินค้าโอท็อปนะฮะแล้วก็สินค้าที่เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ผ้าทอมือสินค้าดีเด่นของจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยมาจัดแสดง ห้าสิบ บูธฮะ
โอ้โห เยอะเลยเท่านั้นยังไม่พอ
นี่เอาไปจัดในห้างกลางเมืองอ่ะเอ่อ
ใช ยังมีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เด่นๆของจังหวัดอุทัยธานีด้วยนะคะ และก็ไม่พลาดค่ะที่จะประชาสัมพันธ์เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอุทัยธานี แล้วก็การแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะคะ ภายในงานนะคะยังมีการจับคู่แมทชิ่งทางด้านธุรกิจด้วยนะคะ สำหรับผู้ประกอบการต่างๆ มีการโปรโมทสินค้าปลอดภัยสินค้า จี ไอ สินค้าเด่นของจังหวัดอุทัยธานีด้วย แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตภายในงานด้วยค่ะ
โอ้โหมินิคอนเสิร์ตนี่ทุกวันตลอดการจัดงานเลยนะครับอ้าวใครสนใจก็ ถ้าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆเนี่ยถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยอยากอยากเชิญชวนเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่ารายการของเรานี้ก็ออกอากาศไปทั่วนะฮะเผื่อคุณผู้ชมชมอยู่นะครับ
ใช่แล้ว
เก้าถึงสิบสาม กันยายนนี้นะครับไปอุดหนุนของดีของเด่นของจังหวัดอุทัยธานีได้นะฮะหรือว่าจะเดินทางพอดูเสร็จปุ๊บเดินทางมาเที่ยวต่อที่จังหวัดอุทัยธานีก็ได้เพราะว่าไม่ไกลนะจากกรุงเทพมาเนี่ย
อืม ถูกต้องใช่แล้วนะคะ บรรยากาศดีสถานที่ท่องเที่ยวสวย อาหารก็รสชาติอร่อย แล้วก็คนอุทัยธานีน่ารัก แล้วก็มีไมตรีจิตให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนด้วยค่ะ
เดี๋ยว